สนับสนุนโดยเครื่องสำอางมิสทีน
ไปพาคุณผู้ชมมาถึงบริเวณด้านหน้าร้านนะครับขายนมเนยที่เก่าแก่ที่สุดในโลกนะครับ แล้วก็เขาว่ากันว่านะครับเป็นร้านที่สวยที่สุดในโลกเช่นเดียวกันนะครับชื่อร้านมุคไรฮะร้านนี้นะครับนะเปิดมาก็ปีนี้เป็นปีที่หนึ่งร้อยสามสิบแล้วนะครับแล้วก็สังเกตได้ง่ายเลยนะครับว่า มีคนนะครับนะก็ต้อง รอนะฮะต่อคิวนะครับเพื่อที่จะเข้าไปซื้อนะฮะ เดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมนะครับเข้าไปชมด้านในครับ
สำหรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมายังเมือง Dresden ถ้าพลาดแวะชมร้านนมที่ใหญ่ที่สุดในโลก แสดงว่าคุณยังไม่ได้เหยียบเมือง Dresden อย่างแท้จริงนะคะ ซึ่งร้านนมถือเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกต่างใฝ่ฝัน ว่าหากมายังเมืองนี้ จะต้องมาลิ้มชิมรสความอร่อยล้ำของนม เนย และชีสรสชาติชั้นเยี่ยมให้ได้กันเลยทีเดียว
So what's your name? Hey baby, what's your name? Oh yeah,
นอกจากร้านนมที่ขึ้นชื่อของเมือง Dresden แล้ว บริเวณใกล้เคียงก็ยังมีร้าน souvenir ที่มีตุ๊กตาไม้ดีไซน์เก๋ๆ น่ารักน่ารัก ให้คุณได้ซื้อติดไม้ติดมือกลับบ้านไปฝาก และยังถือเป็นของแต่งบ้านชิ้นโปรดของคุณแน่นอนค่ะ และถึงเวลาที่เราจะเดินทางต่อไปยังพระราชวังสวิงเกอร์ Hey We Go พาคุณผู้ชมนั่งรถรางไปพร้อมๆกับเรา เพื่อได้สัมผัสและเห็นวิวทิวทัศน์อันสวยงามของเมือง Dresden กันอีกด้วยนะคะ
But who am I to tell fate where it's supposed to go with it? Don't you blink, you might miss it. See, we got a right to just love it or leave it.
ตอนนี้เป้พาคุณผู้ชมเข้ามาบริเวณด้านในของพระราชวังสวิงเกอร์นะครับ พระราชวังสวิงเกอร์นี้นะครับนะสร้างมาตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบแปด ครับนะฮะแล้วก็ความโชคดีของพระราชวังหลังนี้นะครับเมื่อคราวสงครามโลกที่สองไม่โดนทำลายด้วยระเบิดจากฝ่ายสัมพันธมิตรครับสำหรับพระราชวังสวิงเกอร์เนี่ยนะครับนะมีกษัตริย์หลายพระองค์นะครับประทับอยู่ที่พระราชวังแห่งนี้ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็เป็นราชวงศ์เวสทินครับ แล้วก็ภายในพระราชวังสวิงเกอร์นะครับโดยเฉพาะมุมทางด้านนู้นครับคุณผู้ชมครับ เป็นพิพิธภัณฑ์กระเบื้องเคลือบ ที่ใหญ่สุดในยุโรปครับ สาเหตุที่เป็นพิพิธภัณฑ์กระเบื้องเคลือบที่ใหญ่สุดในยุโรปนะครับเพราะว่าเมือง Dresden นะครับนะอยู่ใกล้กับเมืองไมเซน นะที่เป็นเมืองที่ผลิตกระเบื้องเคลือบที่คุณภาพดีที่สุดของ Germany หรืออาจจะเรียกว่าดีที่สุดของยุโรปชั้นนำของโลกก็ว่าได้ครับ คุณผู้ชมครับนะฮะตอนนี้เป้มานั่งชิลๆครับนะฮะดูบรรยากาศของผู้คนเดินไปมาครับนะฮะนอกจากจะเป็นชาว Dresden แล้วนะครับนักท่องเที่ยวนะครับทุกคนครับนะฮะเวลามาที่เมือง Dresden แห่งนี้แล้วต้องมาเที่ยวชมพระราชวังสวิงเกอร์ครับไม่จำเป็นต้องเข้าไปด้านในพิพิธภัณฑ์ก็ได้ครับเพียงแค่เดินผ่าน ถ่ายรูปสวยๆนั่งชิลๆบรรยากาศดีมากครับแล้วก็ได้ใจฮะตรงที่มีน้ำพุเนี่ยแหละครับ
Even when the when the lights out, but I can.
คุณผู้ชมครับพระราชวังสวิงเกอร์นะครับออกแบบนะครับเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมนะครับ ด้านหลังของเป้เนี่ยนะครับนะตั้งแต่ด้านซ้ายมือนะครับไปจนถึงข้างหลังแล้วก็สุดทางขวามือของผมเนี่ยครับนะก็จะเป็นในส่วนของพิพิธภัณฑ์กระเบื้องเคลือบโพสเลนครับ
I'm a fan of yours and I need a good mistake. I'm not a sinner.
หลังจากที่เป้พาคุณผู้ชมนะครับเดินออกมาจากพระราชวังสวิงเกอร์แล้วนะครับนะตรงจุดบริเวณที่เป้ยืนอยู่เนี่ยนะครับนะเป็นจุดที่ทุกคนนะครับเวลามาเมือง Dresden นะครับต้องหยุดเพื่อจะมาถ่ายรูปครับ location ด้านหลังของเป้นะครับนะฮะถ้าคุณผู้ชมมองไปนะครับนะจะมีมหาวิหารครับแล้วก็ด้านข้างนะครับที่มีนาฬิกานะครับบอกไว้อยู่ตรงกลางนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของพระราชวังหลวงครับเป็นจุดที่คนมาถ่ายรูปกันมากที่สุดครับคุณผู้ชมครับนะฮะบริเวณด้านหลังของเป้เนี่ยครับก็จะเป็นจัตุรัสโอเปร่าเฮาส์ครับ โอเปร่าเฮาส์หลังนี้ถือว่าเป็นโอเปร่าเฮาส์หนึ่งในห้าที่สวยที่สุดในยุโรปครับไม่ทราบว่าคุณผู้ชมจะคุ้น โอเปร่าเฮาส์หลังนี้หรือเปล่านะครับเพราะว่าเป็นโลโก้โฆษณาเบียร์ยี่ห้อหนึ่งของเมือง Dresden ครับและบริเวณด้านหน้าของโรงโอเปร่ากรโอเปร่าเฮาส์นะครับก็คือพระบรมราชานุสาวรีย์ของกษัตริย์เฟรดริกออกุสต์ที่สองพระองค์ท่านได้ทรงบัญชาให้ นายช่างผู้ออกแบบที่มีชื่อเสียงโด่งดังที่สุดของยุโรปในเวลานั้นครับมาช่วยการประจงสร้างสรรค์เมือง Dresden ให้สวยงามเพราะพระองค์ท่านอยากให้เมือง Dresden เป็นศูนย์กลางของงานศิลปะสถาปัตยกรรมที่ดีที่สุดของยุโรปในเวลานั้นครับ
The illusion and the things my body says. Now you see me, now you don't. Oh, how well you disappear. What are you running from?